ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ เขาได้ยูเขาได้เฟรมได้ยู วันนี้มารีวิวล็อกคู่เลยครับ
เขาวางแท่นอินเตอร์สวยมากเลย
ครับมามาชม ล็อกกี้ขาวครับ เครื่อง หก ยู แซด ปั๊มสายครับท่านผู้ชม นะ ให้ดูเครื่องนี้ครับ เครื่อง หก ยู แซด แต่เป็นปั๊มสายครับ เพิ่งเห็นคันแรกนี่แหละ ให้ดูปั๊มครับให้ดูปั๊มก่อน นี่ครับมันมีปั๊มนะเออ นี่คันเร่งข้างๆ เสียงเงียบมากครับ ได้มาราคา
แล้วมันโลกแตกอ่ะ
เจ็ดแสนครับผม
ของสัน
เจ็ดแสน
เฮ้ยจับเบิ่งมา
ประมาณเนี่ย
เพราะว่า
ตรงไหนอีกเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นเลยไหมหลังปั๊มเลยไหม
ครับผม อยู่กับเจ้าโคมัตสุ
ก่อนเที่ยวผมก็คุณทั้งหมดแล้วก่อน
อาจไปเทยูพีก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปก็ได้หรือว่าอาจจะไปก็ได้ว่าผมรอถ่ายคลิปซื้อ เดี๋ยวหาว่าเข้าเรียมทั้งส่วนทั้งทีบ่ได้เรียมหรอกเขาจะถ่ายคลิป อยู่กับเจ้าโคมัตสุท่านรององอาจครับผม ไปไหนไม่รู้นะ
ผมอาจมัดจบ
ติดต่องานได้นะครับผมถ้าไม่ติดต่อจะดีกว่า หยอกหยอกกันไปครับ ถ้าเข้ามาดูน่าจะไม่หยอกแล้วน่าจะมีเครื่องกันนิดหน่อยนะ ครับอยู่กับเจ้าล็อกกี้ครับเครื่อง หก เอส เค สองแปดศูนย์ กับ ล็อกกี้เครื่อง หก ยู แซด ครับผมปั๊มสายนะ เสียงก็ไม่ค่อยมีครับผม เสียงไปไหนครับผมเสียงไปแล้ว ครับไม่ค่อยสบายครับผม ดื่มเยอะไปนิดหน่อยครับผม ช่วงนี้ รับอีเวนต์อย่างเดียวครับผมไม่มีคนห้ามครับ ไม่เกี่ยวครับผมก็ แต่ก่อนจะมีคนห้ามครับผมเดี๋ยวนี้ไม่มีคนห้ามครับช่วงนี้ โสดนะ ปกติก็ไม่ไปอยู่แล้วครับ ก็ พอดีเพื่อน ที่ทำงานด้วยกันครับผม แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วไปดื่มเมื่อวานนี้ก็โดนไปสองสามกระตัดหน่อยๆสามตาลาครับสามตาลา ไม่รู้ว่าใส่ใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมไว้ว่าเป็นงานชาวบ้าน หมู่บ้านวิ่ง บ้านละสี่ห้าเที่ยวครับผมพอได้อยู่บ้านนะ ไม่มีรถวิ่งดินเลยครับผมรถส่วนใหญ่ไปวิ่งอ้อยกันหมดเลย ตอนนี้เครียดลูกพี่เครียดเลยครับแม่ไม่มีรถวิ่งดินครับผม เดี๋ยวปลดอีกคันหนึ่งออกมาก่อนครับ ติดคิวเสด็จ เขาบอกแล้ว
เอาไปลงข้างในเหรอ
ข้างในก่อน นี่ครับเราล็อกกี้อะ เครื่อง หกยูzed โหเสียงท่อมันเงียบกริบเลยครับรถคันนี้ เอฟ ซี แสงเดือนนะ ใหม่ๆเลยครับซื้อมาเจ็ดแสนครับผมพร้อมเครื่อง ซื้อมาสภาพแบบนี้เลยครับเจ็ดแสนถือว่าไม่แพงครับผมได้เครื่อง แต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมเขาก็บิ้วกระบงกระบะไม่ไหม้ครับ บิ้วไหม้หมดเลย ครับได้ยินเสียงปั๊มลมนะ อยู่กับเจ้าสมิธโมครับผม เอส เอช สองร้อยสิบ คนขับไปรับมาใหม่ครับลูกพี่บอกไปรับมาจาก จากศรีสะเกษนะ พงกีก็ไม่รู้เท่าไหร่ครับผมต้องไปถามเซียนครับผมก็ไม่ค่อยเล่นแมคโคร ไม่ค่อยหาความรู้จากแมคโครเท่าไหร่แต่ก็น่าจะมีคิวอยู่แล้วแหละ แต่ผมชอบสมิธโมที่สุดแล้วครับแมคโครเนี่ย ถ้าได้ซื้อนะซื้อสมิธโมเนี่ยครับผม ยีโทโบมันว่านดีครับ จะเป็นหินดานนะครับตรงนี้ ตกลูกลอกลวงไปประมาณเมตรครึ่งครับผมโอ้ถือว่าได้ ได้ลูกรังไปมหาศาลอยู่ครับ โอ้โหลดครับโหลดเหมือนกันครับ ใครว่าไม่โหลดนะ คันนี้ยังไม่ได้แมปครับอีกคันนึงแมปมาแล้วครับอีกคันนึงตักไม่ไหวครับ มันสู้แข็งก็จริงครับผมแต่มันกินน้ำมันนะ ไปแล้วครับออกตัวไปแล้ว ออกตัวชิวๆครับ โอ้โหดูครับไปไม่มีเสียงเลยครับ เงียบกิ๊บรถ นี่ครับผม อากาศร้อนมากเลยครับผม ดินค่อนข้างที่จะเหนียวนะ ไปแบบชิวๆครับอันนี้ ก็เป็นดินหินครับ น้ำออกแล้วพูดไปหน่อยเดียว ข้างล่างมันเป็นตมเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมี เพียงเท่านี้ครับผมเจอกัน คลิปหน้านะ สวัสดีครับ